สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับช่องทาง YouTube ของอ้อมนะคะ อ้อมฟอร์ดโปรดีแต่งเต็มนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้อ้อมด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อ้อมได้มีโอกาสมารีวิวในชุด เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ สีแดงตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะ อ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus สีแดงตัวนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าสไปเดอร์นะคะ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้กับลูกค้านะคะ ทั้งชุดด้านหน้าเลยนะคะ ยกแผงเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ให้กับลูกค้านะคะคำว่า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ก็สีแดงนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟนะคะ แอล อี ดี สาม ดวงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ถัดต่อมานะคะ ชิ้นด้านข้างไฟนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวครอบไฟนะคะ สีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ ชิ้นต่อมาค่ะด้านด้านบนเลยค่ะ ลูกค้าด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตัวสกู๊ปแรดนะคะ ที่ทำการติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีทูโทนนะ เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ลูกค้าว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อนะคะ หก นิ้วแบบไม่เห็นหมุดนะคะ มันจะมาพร้อมกับตัวด้านหน้าอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับชุดชุดแปลงด้านหน้าให้กับลูกค้าเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กยางนะคะ แม็กเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ยางเป็นยางออฟโรดนะคะ ลุยได้ทุกสภาพผิวนะลูกค้า หรือลูกค้ามียางในใจ มีลายแม็กในใจก็สามารถทักเข้ามาคุยกับอ้อมได้นะคะ ของแต่งทุกอย่างนะคะ อ้อมตามใจลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าอยากแต่งสไตล์ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อไปค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ รถมันก็จะมาเป็นสี พวกครอบมันก็จะครอบเป็นสีดำด้านให้หมดทั้งชิ้นอยู่แล้วเนาะ ฟิล์มนะคะ ลูกค้าเป็นฟิล์มสีดำนะคะ ที่ติดให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อ้อมมีให้ลูกค้าเลือกนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะคะ ครอบนะคะ ตัวนี้เป็นตัวครอบเบ้ามือจับนะคะ เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ ว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ภายในนะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ จากปกติเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ได้นะคะ เส้นด้ายนะคะ สามารถเลือกได้นะ ว่าเป็นด้ายแดงหรือเส้นด้ายดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยเนาะ มาพร้อมกับจอนะคะ ลูกค้าจอก็จะเป็นจออยู่ที่ แปด นิ้วให้กับลูกค้านะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีปุ่ม boost control นะคะ เพิ่มเสียงเบาเสียงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ถัดต่อมาด้านข้างนะคะ เป็นสติกเกอร์สาดโคลนนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เช่นกันนะคะ อ้อมก็จะมีลายให้ลูกค้าเลือกประมาณ ยี่สิบ กว่าลายเนาะ มาพร้อมกับตัวราวหลังคาด้านบนนะคะ เป็นราว roll bar นะคะ โทษทีนะคะ เป็นราว roll bar เหล็กนะคะ เป็น Outlander ให้กับลูกค้านะคะ เป็นเหล็กทั้งชิ้นนะคะ ลูกค้าแข็งแรงทนทานนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนนะคะของ Outlander เหมือนกันนะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ มาพร้อมกับห่วงแดงให้กับลูกค้านะคะ สองห่วง ตัวนี้นะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวดาบนะคะ ฝาท้ายนะคะ สีดำด้านทั้งชิ้นให้กับลูกค้านะคะ ของเดิมนะคะ กระจังหน้านะคะ ด้านหน้าที่อ้อมได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ ชิ้นที่คู่ตัวมากับรถนะคะ อ้อมได้ทำการคืนลูกค้าให้หมดนะคะ ไม่มีเก็บของลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ เป็นไงบ้างคะลูกค้ารอบๆคันค่ะ ดูสวยงามไหมคะลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบแบบสีฉูดฉาดนะคะ สีแดงนะคะ อย่างนี้นะคะ เหมือนคันนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาติดต่อกับอ้อมได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus สีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเข้าไปดูในช่องทางของอ้อมได้นะคะ ว่า อ้อมได้ทำการแต่งรถรุ่นตัวไหนให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมหลายๆช่อง หลายๆคลิปนะคะ แล้วก็เอาหลายๆคลิปมาผสมผสานกันก็ได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นแบบไหนให้กับอ้อมนะคะ เดี๋ยวอ้อมจัดให้เต็มที่นะคะ ชุดแต่งนะคะ อ้อมย้ำทุกคลิปนะคะ ว่าอ้อมได้ทำการแต่งฟรีให้กับลูกค้าทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็แต่งฟรีให้ลูกค้าหมดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นประกอบอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการหรืออาชีพทั่วไปก็ฟรีให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ ตัวนี้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะ ตัวนี้นะ มีบริการไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ดาวน้อย ดอกเบี้ยน้อยนะคะ เข้ามาคุยกันส่วนลดเยอะๆ เข้ามาคุยกันนะคะ อ้อมมีโปรโมชั่นข้อเสนอให้ทำการแต่งฟรีให้กับลูกค้าทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็แต่งฟรีให้ลูกค้าหมดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นประกอบอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการหรืออาชีพทั่วไปก็ฟรีให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ ตัวนี้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะ ตัวนี้นะ มีบริการไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ดาวน้อย ดอกเบี้ยน้อยนะคะ เข้ามาคุยกันส่วนลดเยอะๆ เข้ามาคุยกันนะคะ อ้อมมีโปรโมชั่นข้อเสนอให้กับลูกค้าดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อ้อมขอฝากช่องทางอ้อมอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ช่องทาง YouTube ของอ้อมนะคะ อ้อมฟอร์ดโปรดีแต่งเต็มนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งให้อ้อมหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมได้ทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้อ้อมรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปอื่นกันว่าอ้อมได้ทำการรีวิวรถรุ่นไหนสีอะไรให้กับลูกค้าอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ